ลักษณะผู้หญิงที่เป็น Dark Feminine นะครับสำหรับใครหลายคนนะครับที่เวลาจะหาแฟนหรือคู่ครองนะครับก็มักจะมองหาผู้หญิงที่ Feminine สูงนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องระวังโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ชายที่เป็น leader ที่ต้องการหาคู่ชีวิตหรือใครก็ตามนะครับที่เป็นภรรยาจะต้องระวังผู้หญิงที่มีความเป็น Dark Feminine นะครับเพราะผู้หญิงแบบเนี้ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่ Feminine สูงมากนะครับแล้วก็มีเสน่ห์มีความสวยงามอ่านใจเก่งแต่สุดท้ายเนี่ยเขาจะมาทำลายครอบครัวหรือทำลายหน้าที่การงานได้เลยเพราะว่าแรงขับของคนที่เป็น Dark Feminine เนี่ยจะเกี่ยวกับความอิจฉาริษยาแล้วก็ความเกลียดชังแล้วก็เหมือนเขารักใครไม่เป็นนะครับเพราะนั้นพึงระวังที่ผู้ชายคนหนึ่งจะต้องดูข้อสังเกตว่าผู้หญิงคนนี้มีความเป็น Dark Feminine หรือไม่นะครับข้อที่หนึ่งนะครับคือเขาจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามครับแต่เขาจะไม่รักใครเลยนะครับเพราะนั้นเราจึงเห็นผู้หญิงแบบนี้ก็คือเป็นคนที่สวยดูดีบุคลิกดีแล้วก็มีผู้ชายรุมจีบนะครับเพราะนั้นเวลาเขาเข้าไปในความสัมพันธ์เนี่ยคือเขาไม่ได้รู้สึกรักหรือผูกใจไว้กับผู้ชายคนใดคนหนึ่งครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาต้องการแค่ผลประโยชน์ต้องการทรัพย์สินต้องการหน้าที่การงานหรือต้องการโอกาสอะไรบางอย่างในสังคมครับเพราะวันหนึ่งวันที่เขาได้มานะครับหรือว่าวันไหนที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยตกที่นั่งลำบากหรืออะไรก็ตามเขาก็จะทิ้งผู้ชายคนนั้นไปหาผู้ชายคนใหม่นะครับเพราะนั้นต่อให้ผู้ชายคนนั้นจะทุ่มเททั้งกายทั้งใจทำดีแค่ไหนเนี่ยวันหนึ่งวันที่เกิดปัญหาหรือความยากลำบากผู้หญิงก็จะทิ้งโดยไม่มีใยดีนะครับหรือไม่ก็พอเขาสูบทรัพย์สินพอเขาได้สิ่งที่ต้องการเขาก็จะทิ้งผู้ชายนั้นไปอย่างไร้เยื่อใยนะครับบางคนก็สร้างบาดแผลให้ผู้ชายจนผู้ชายคนนั้นอาจจะกลายเป็นผู้ชายที่ไม่ดีต่อผู้หญิงอื่นนะครับข้อสองนะครับอ่านใจคนเก่งนะครับแล้วก็จะสามารถใช้คนเนี่ยเพื่อทำบางอย่างโดยที่ตัวเองไม่ต้องออกหน้าครับผู้หญิงประเภทนี้จะเป็นคนที่เก็บอารมณ์ดีนะครับอ่านใจคนเก่งรู้จุดอ่อนจุดแข็งของคนนะครับเพราะนั้นเวลาเขาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะใครที่เป็นศัตรูหัวใจเขาใครที่เป็นคู่แข่งของเขาเนี่ยเขาก็จะไปทำลายโดยที่ตัวเองไม่ได้ดูแย่ในสายตาคนอื่นโดยอาจจะใช้ยืมมือแฟนคลับยืมมือคนอื่นๆมาใช้นะครับและเขาก็จะรู้ว่าจะสื่อสารกับคนนี้ยังไงให้คนนี้เห็นด้วยจะสื่อสารกับคนนี้ยังไงให้คนนี้จะรู้สึกไม่ดีหรืออะไรก็ตามโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้แย่อะไรครับเพราะว่าคนพวกนี้มักจะมีปมเกี่ยวกับการที่เคยถูกแย่งคนรักจากใครแล้วก็มีความแค้นฝังหุ่นหรือเคยถูกลดความเป็นคนสำคัญในบ้านในครอบครัวนะครับแล้วผู้หญิงแบบนี้เขาก็จะใช้ความฉลาดการเก็บอารมณ์แล้วก็การที่แบบว่าไม่แสดงสีหน้าท่าทางให้ถูกจับผิดได้แล้วก็เขาจะใช้ให้คนอื่นเนี่ยไปทะเลาะกันนะครับข้อสังเกตคือเขาจะเป็นตัวกลางยุให้คนทะเลาะกันแล้วตัวเองก็อยู่เฉยๆนะครับสามารถแบบว่าอยู่ฝั่งไหนก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้เหมือนเป็นนกสองหัวนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คนพังกันหมดโดยที่เขาก็จะได้สิ่งที่ต้องการเสมอนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นศัตรูหัวใจเขาเขาก็จะโดนทำลายนะครับโดยที่คนพวกนี้เขาไม่ได้รู้สึกผิดรู้สึกไม่ดีอะไรกับใครเขามีความเหี้ยมโหดในใจลึกๆเลยนะครับข้อที่สามครับเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะครับเป็นคนที่วางแผนแยบยลมากครับเราจึงเห็นหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูธรรมะธรรมโมหรืออะไรก็ตามแล้วสุดท้ายที่ว่าเราเห็นข่าวไปวางยาไซยาไนด์เป็นสิบ สิบคนที่เสียชีวิตนะครับหรือเราเห็นในหน้าประวัติศาสตร์อาณาจักรนะครับที่ผู้หญิงบางคนนะครับที่เข้ามาแล้วอาณาจักรล่มสลายนะครับหรือทำให้เมืองสองเมืองตีกันเพราะว่าเป็นความสวยนะครับหรือเราดูหนังเรื่องส สามร้อย ภาคที่สองครับที่อาร์ทิมิเซียที่เขาเป็นคนกรีกและสุดท้ายโดนคนกรีกทำร้ายแล้วพอเขาไปอยู่อาณาจักรเปอร์เซียก็กลายเป็นแม่ทัพเปอร์เซียแล้วเป้าหมายเขาก็เพื่อมาทำลายอาณาจักรกรีกนะครับเพราะนั้นเราจึงเห็นหน้าประวัติศาสตร์ต่างๆที่อาณาจักรล่มสลายหรืออะไรก็ตามมันเกิดจากความแค้นของผู้หญิงเหล่านี้มีแค้นต่ออาณาจักรหรือแค้นต่อพระราชาหรืออะไรก็ตามในอาณาจักรนั้นแล้วสุดท้ายก็มาทำลายตรงนั้นแล้วก็ในการทำลายเขาจะมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแยบยลนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องออกหน้าไม่ต้องใช้กำลังอะไรนะครับสุดท้ายเขาก็จะได้ตามที่ต้องการนะครับหรือในสังคมเราจะอาจเห็นผู้หญิงบางคนนะครับที่เข้ามาเป็นมือที่สามครับหลังจากที่ได้แย่งสามีของคนอื่นแล้วทำให้ครอบครัวเขาพังแล้วสุดท้ายเขาก็จะทิ้งผู้ชายที่แย่งมาได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรก็ตามครับเราจึงเห็นหน้าประวัติศาสตร์หรือข่าวต่างๆที่เราเห็นมือที่สามเข้าไปทำลายครอบครัวและสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะคบนะครับหรือบางคนเข้ามาในองค์กรทำให้องค์กรทะเลาะกันแล้วสุดท้ายเขาก็ออกไปนะครับเขาจะเหมือนกับว่ามีความแค้นในใจเขาต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่างเขาต้องการทำให้ทุกคนที่เขารังเกียจมีปัญหากันทุกคนแล้วก็ลึกๆเขาเป็นคนที่เหมือนไม่มีความรักตัวเองแล้วก็มีความเกลียดชังในใจแต่ไม่สามารถแสดงออกมาหรือเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับเพราะนั้นใครนะครับที่เป็นผู้ชายนะครับที่ต้องการมีครอบครัวก็พึงสังเกตนะครับแล้วก็ถ้าเราคิดว่าเราอยากไปแก้เขาเราอยากให้ความรักเขาอาจจะทำได้ต้องระวังมากๆครับเพราะว่าคนพวกนี้เขาไม่มีความรักจริงๆนะครับแต่วันหนึ่งนะครับวันที่ผู้ชายคนหนึ่งที่มีความเป็นผู้นำที่สูงมีจริยธรรมที่สูงแล้วก็เข้าไปใช้ชีวิตกับ Dark Feminine ได้นะครับก็สามารถเปลี่ยนเขาได้ครับแต่ส่วนใหญ่นะครับ Dark Feminine เขาก็จะพุ่งเป้าไปที่ผู้ชายที่มีความเป็น Loser Boy หรือผู้ชายที่เลเวลทางจิตใจยังต่ำนะครับเพราะนั้นผู้หญิงเหล่านี้ก็จะไปทำร้ายจิตใจผู้ชายเหล่านี้เพราะว่าเขารู้สึกว่าไม่มีผู้ชายคนไหนเป็นคนดีไม่มีผู้ชายคนไหนที่น่าจะให้ความรักได้เพราะเขาอาจจะเคยถูกทำร้ายหรืออะไรก็ตามครับเพราะนั้นใครที่เคยมีประสบการณ์ที่พบเจอ Dark Feminine ก็มาแบ่งปันนะครับหรือใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น Dark Feminine ให้รู้ไว้ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเรายังใช้สิ่งนี้อยู่ชีวิตเราจะมีปัญหาแน่นอนเราจะไม่เจอคำว่ารักแท้เราจะไม่มีเพื่อนแท้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะทุกข์เองแล้วก็ต้องอยู่คนเดียวอย่างเดียวดายนะครับขอให้ทุกคนนะครับถ้ารู้ตัวก็สามารถมาแก้ไขได้นะครับรักและห่วงใย coachadinan